ฮะ 7,000
บ่ได้ยัง
7,000งามรถ ว่าเขาเจ้าละ
ไปไหน เพิ่นว่า30,000เด้ ยังอยากดูยังอยากดูล่ายังวะเนี่ย โอ้4,000บ่เดี๋ยวจะให้เด้อครับเด้อมันมีแต่ราคา5,000ในเมื่อกี้มันทายไปแล้วสองคมนะ เดี๋ยวสิทายให้เบิ่งครับผม ได้ไปไหนตัวนี้เอ้า30,000เท่าไหร่
30,000เต็มๆครับ
มันแยกลูกไปบ่คือนมใหญ่ซั่น
ไม่อยากรู้ไป
โอ้ 30,000เมตร50พุ่นนี่เนาะ
ห้องมันห้อง ครับ
เมตร50พุ่นได้ครับนี่สูงบักใหญ่พี่น้องครับ งัวแยกลูกหัวโลนธรรมชาติเด้อครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเราครับเด้อ ทีมงานโพนทรายเฮาเอามาตัวเดียวเท่านี้บ่ใคร มีอีกตัวมื้อนี้ มีกี่ตัว
ผมว่า4 ตัวครับ
เดี๋ยวตัวเดียว
เหลืออยู่2
โอ้
ขาย2
มาเรียกมาก่อนเร็วเบอร์มาก่อน เบอร์โทรศัพท์ให้ผมเนี่ย0จำได้บ่ล่ะเบอร์เจ้าของ
0833
ครับ
645
ครับ
091
ครับผม 3
มาจากคนไทยเขาคนละ
โพนทราย 30,000ต่อกันเอาพี่น้องครับ มันแยกลูกไปเมื่อกี้ โอ้ยตัวนี้แม่ หยอดแสงวะ <laughs> จักพันตัวนี้พอ จักพัน ฮะ ตัวนี้ก็ประมาณหมื่น ประมาณบ่เกินหมื่นบ่เกิน11,000นะมันจอย บ่ถึง12,000ละพี่น้องแต่ว่างัวเพิ่นว่า มาเบิ่งแม่สาวซินี่ นี่แม่สาวสองสาวซินี่งามๆเลย โอ้ย นี่เดี๋ยวพี่เพื่อรถมันเข้าไหม จักหน่อยก็ออกมาทีเนาะ จักหน่อยเข้าจักหน่อยออก ผมอยู่ปากทางพี่น้องผมต้องพยายามถ่ายให้รถมันออกมันง่วงมันตื่นนะที่นี่ เอ้าเมตร40ทั้งสองตัวความสูงแม่สาว กกหางมือเด้อพี่น้องเมตร40ทั้งสองง่วงขังคอกไว้ ถึงตัวเท่าไรล่ะครับ ถึงตัวเท่าไหร่
เปิดไปตัวละ15
ฮะ
ตัวละ15 15,000ตัวละ15,000
อ๋อตัวละ15,000เด้อสองตัวกับสาม สาวสองตัวนี่อายุประมาณตัวหนึ่ง7 เดือนตัวหนึ่ง7-8 เดือนเนาะประมาณนั้น สังเกตจังไดว่ามัน7 เดือนพี่น้องเบิ่งเขามาเด้อถ้ามันเขามันออกมาจากโพรงนี่7-8 เดือนบ่พลาดเด้อ ถ้าแม่นควายนี่ถ้าแม่นควายถ้าแม่นเขาเลยหัวมัน1 ปีนะตำรานวางซั่นเด้ผู้เฒ่าเขาบอกฟัง ถ้าเขาเลยหูนี่ถ้าเป็นควาย1 ปีถ้าแม่นง้อโป่งมานี่7-8 เดือนบ่พลาดครับเขาเบิ่งซั่นเด้ ตัวละ15,000โอ้เนื้อหนังเต็มๆ เอา เมืองไทยตัวละ15,000เซ็ตเวียดปัดตรงนี้ ยังก็ เรียกโทรศัพท์มาให้พี่แล้ว ตัวละ15,000เบอร์มา
065
065
621
621
1915
1915ง่วอยู่สนามโทรตอนนี้ครับ โทรหาเจ้าของง่วนะจะโทรมาเครื่องผมเดี๋ยวมันจะดับไปอีก
เอาแล้วหายเท่าใดแล้วหายหอเท่าใด
เจ้าของง่ว
แล้วหายหอเท่าใด แล้วหายหอเท่าใด หกยัง
หอยพง ฟง ทักทายในน้ำท่วมวะ
ไม่ท่วมครับ
เห็นเมื่อกี้ถามเจ้านั้นอยู่ดานังท่วมมันวะ
อ๋อ วางหันพ้น
ท่วมบ่ วันนี้ซื้อยังไงซื้อเงียบๆเนาะ
เงียบแล้ว
เงียบเนาะ
ไปกับรูปลายหมด
ฮะ
รูปลายไปกับรูปหมดแล้ว
ไปรูปหมดใช่ไหม เอาแกใหญ่ <laughs> ถามมัน เวลาไหนของมึงของถามมันก่อนไหน <laughs> น้ำท่วมบ้าน <laughs> รูปลาย <laughs> ก่อนที่ถามยังผมต้องได้ข้อมูลก่อนได้พี่น้องว่าเขาด่าหัวผมอีกนะ บางครั้งผมมีข้อมูลยังไปบอกพี่ทุ่มหา หอยคงอยู่เอาแกใหญ่น้อยจัง แต่มันเป็นเวียดทั้งไต้พุ่นล่ะทั้งคำติดพุ่นล่ะ ขอบคุณมากครับ ท่องเที่ยวทั่วไทย ขอบคุณพี่ช่วงนี้ ป้อยเปียดปิดดานพี่ไปใส่ ขามไปทางพม่าที่ละพี่โอ้ยบ่ได้พม่าเขากำลังฝากกันอยู่เนาะต้องไปเล่าวพี่ ไปทางปุ่นเด้อตั้งสวรรณเขตไปทางมุกดาหารนั่น ครับ ไอ้ท่องเที่ยวทั่วไทย เพิ่นกับ เป็น เพื่อนกันใน YouTube ครับผม ช่องเพิ่นไปทั่วทิศไปเที่ยวทั่วประเทศครับผมเนี่ยไปใส่หลังว่าไปใส่ ใส่ โอ้ยดูไปเลยเว้ย คุณซื้อไปละ พ่อใหญ่เราบอกยากครับ เราบอกรัวๆแล้วมึงเถื่อเราก็มาเมาเหล่าผมบอกนอนอยู่ จักบาทขายไปเฮ้ย แม่ลูก13,000ขายไปแล้ว เห็นบ่เราผมบอกว่าท่านขาดคำรถออกมาแล้วที่นี่ ภูเขาภูออกภูออกภูเขาอยู่นี่ครับกับบ่ว่ากันพี่น้อง เขาขายมันเท่ากับบ้าน จักบาทไรตัวนี้ไอ้ แม่สาวอะไรมันไหน
เอาไปเลี้ยงครับ
ซื้อเหรอ จักบาท
13,000ครับ
โอ้ยสมราคาอยู่เด้อ ขันแม่นแวบก็นี่เขาขาย12,000เนาะตัวนี้มันงามเนาะเอ้าจะขึ้นรถเลย ไม่รถเท่าบ่นั่น โอ้เอาเดี๋ยว โอ้ย
มันจะขึ้น
13,000ขายไปหรอ งามอยู่เนาะ เนื้อหนัง เดี๋ยว ใจเย็นพี่น้องครับ มันทางยากกว่าทางหู้นี่หู้ออกหู้เขาเขาน่ะ หู้เขาหู้ออกบ่ว่ากันมาเขามาอีกรอบนึง
เอาหน่อยจังหวัด
ก็ต่ออยู่ เพิ่นต่ออยู่บ่ไอ้เพิ่นให้ราคาอยู่บ่ อ้าวตอนอยู่ อันต่อบ่ไว้วนมันได้พี่น้องผมมาเลยด้วยมารยาทของ เดี๋ยวเราสิลงมุมอีก <laughs> ไม่ใช่แล้วว่าคือ
กาย มันน่ะ
บ่ผมขายผมขาดทุน ผมขาดหลายผมขาด1,500ผม
มันสีสีเลยก็
บ่สีเขาบ่ได้เอาหรอกครับ บ่ได้ขาย
เอาท่ามัน
2,000
1,500
บ่ผมบ่ขาย
700
บ่
BC 217 สองตัวบ่
ตัวเดียว
800
โอ้ยเจ้าใคร ข้อไหนนี่
เอากับแบตกับซอง
8/2
สองตัวไหน28บ่
ไปคุณน้ำโต๊ะ
21,800โอ้
ไปก่อน
แต่ราคาอยู่บนตัวนี้
ลุกฟังอย่างนี้
21,800ตัวนี้ด้วยครับขายแล้ว
สี่เนี่ย
เองนะ
ขายไปแล้วขายไปแล้ว มันให้อีก100ค่าของมันนะ เอา
ฮะ
โอเคโอเคซื้อได้ยัง
น้ำจิ้มด้วยอ่ะ
โอ้มันก็ตาดีอยู่เลย20,000กว่า
เป็นไปได้
เอาคนขายไปแล้วพี่น้องครับ เอามึงแม่ลูกไปที่นี่ เจ้าบาทไอ้ โคมนี่20,000 20,000ซื้อ ตัวนี้21,800ตัวนี้20,000ได้สองตัว เอา คนขายไปแล้วตัวลูกแม่ไอ้ลูกผู้ครับ ลูกตัวผู้ แม่ให้นมลูกจอยไปหน่อยนึงนะครับผม บ้านแม่เราก็งามอยู่เนาะให้นมลูกได้เนาะ
ครับผมแดนแม่ลูกอ่อนจอยธรรมดา
มันให้นมลูกเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง แต่ลูกเป็นตัวแม่ไอ้ตัวผู้ครับผม เดี๋ยวเบิ่งหน้าตามก่อนอุ้ยเหยียบขี้ง่อยอยู่นะ เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตามมันเด้อ
ให้เป็นตาดำพร้อม
เป็นตาดำ เอา ขอเรียกได้ขอเบอร์ก่อนเร็ว
085
085 144
144 6187
6187 20,000ได้สองตัวต้นนั้น21,800ไปล่ะ แต่ตัวเดียวครับแต่ต้นแม่ เอาหัวไผ่รุดมานี่ จับไหนจับไหนไผ่ไหนจับไปไหนนี่ จับไปไหน จับไปไหนนี่จับไปไหนนี่เหยียบเสือกไว้แล้วเนาะของไผ่ไหนรุดมาน่ะเหยียบไปเหยียบไปไอ้น้ำสีแดงหนีออกถนน บอมโอ้เขาปล่อยออกมาบ่ มาเมื่อกี้มันต่ออยู่ผมวนตัวเท่าไหร่ไอ้
เพื่อนเอาล่ะ
ขายไปเท่าไหร่
ขาย20,000 1500
สองตัว โอ้ยตัวละหมื่นกว่าแม่สาว
700
โอ้ถึงเงิน12,000เนาะโอ้มันจอยไปนึง เอา เป็นขายเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ จับไปนะจับไปนะ จับไปนะมันต้องหลุดมา เจ้าของเขานำหาอยู่มั้งนี่โอ้ยเมียสาวหลุดออกมา งัวไผ่หลุดมานั่นไปหาหมูนะพุ่น หุ่นว่ายแห้งครับ ตอนเสาร์นี่ ไปย่างเข้าไปข้างในไปนี่ เดินเข้าไปด้านใน โอ้มีนี่งัวเลี้ยงเขาร้ายด้วยครับ
รถมาทีละ
เดี๋ยว หาตัวละ4,000นั่น ใส่ตัว4,000มีบ่ก็ถามมาในช่องมีบ่ ใส่ มีบ่ เอา
3,500
เอามีอยู่พี่น้องเด้อคุณอย่างนี้ผมถามมา โทรหาเอาเด้อเมื่อกี้ครับผม
3,500หน่อย
ตัวละ4,000เด้อนี่โอ้ตัวผูน้อยเด้อ
บอกว่า4,000ครับ
บ่ถึงหมด4,000 3,000ตัวผูเป็นตัวผูครับ เอาตัวนี้3,500เอาสั่งตัวนี้รถมันออกไหม ภูเขาภูออกจังหน่อย8 โมงนี่เต็มเลยรถ10 ล้อออกเดี๋ยวฝากทายกันเว้ย เอาตัวนี้3,500เด้อตัวใหญ่ไรไปไหนเฮ้ยตัวแม่
12,500ครับ
12,500ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเด้อ เบิ้งพี่น้องครับความยากลำบาก
แม่สาวหน่อย
12,500เนาะตัวนี้3,500
ยังไม่ได้แก้ว
ขายได้อยู่ครับผม ท่องเที่ยวทั่วไทยเป็นกันมาเบิ้งเฮานี่ พวกคนเบิ้งหลายอยู่เด้อนี่มื้อนี้เด้อ
เสียวอีนี่อยากกินยังดอก
เฮาย่านนิดนึง มันสิเบียด
นี่2,500เนี่ย
เอาเบอร์มาใส่ก่อนเร็ว
098
098
713
713
7889
7889
ครับ
เอาไหมทวนไหม
098
ครับ
713
ครับ
7889
ครับผม ตัวนี้เรียบร้อยไหมเฮ้ยเรียบร้อยเข้าคอก ตัวละ15,000ไปเลยเด้อพี่น้องปูนโค้งกันเลยนะผมถ่ายเมื่อกี้ไล่สดไปเมื่อกี้นะ เข้าคอกเรียบร้อยครับ ในห้างซื้อไปเรียบร้อยมันยังแห้งเลย มาปัจจุบันฟังเพลง มีอีกบ่ตัวละ4,000มีอีกบ่บ่มี <laughs> ในนี้ตัวนั้น4,000เนี่ยว่าตัวนั้นไหนวะ
ของหน้า
ตัวนั้นตัวจักบาทตัวนั้น
เออ85
8,000
8,500
8,500ครับ
แม่ก็ลูก
จะให้แมวนี่ใส่โอ้ ลูก8,500
ครับเจ้าของรถ
แม่มันเท่าไหร่
ทะเบียน
แม่น12,500
บอใบไม้ต่อเต่า
แม่ 12,500 บาทโคมนี่
2964
20,000 20,000ก็500โคมนี่20,500
บอใบไม้ล้อลิง551 อุบลราชธานี
เอา โคมนี้ตัวนี้8,000เด้อพี่น้องตัวนี้พ่อไปเลี้ยงอยู่มันงาม สวยเลยครับผม
3287 ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ขอความ ร่วมมือด้วยนะครับไปเคลื่อนรถ
โอเคอยู่เบอร์ใส่มาดูเรียก
094
094
371
371
1356
1356 20,500 บาทลูก8,000
ไปเคลื่อนรถเคลื่อนรถ
อีแพนด้าอะไรไปไหนตอนนั้นแม่โค้ง 13,500เอามีหลายโตพี่น้องทั่วโอ้มันจอยไปเว้ยตัวนี้แม่โค้ง แม่โค้งได้ปะเอาเบิ่งกันพี่น้องมักตัวนี้แล้ว3,500นี่ <laughs> โอ้ยรถเวลานี่กำลังออกมาอีก
อุ่นไว้
<laughs> เดี๋ยว มันถ่ายไปไหนง่วงมันตื่นเข้าเสียสมาธิมา บักใจเรียกเส้นนี้ครับ อ่านเนื้อบ่ไอ้ดื่มทองเหรอม่านบ่
บอ
อ่านเนื้อเนาะ
ครับผม
ได้บันไดอยู่เอง
ไปไว้7,500ครับ
27,500
สองครับ
สองลักสองบ่
27,500
27,500โอ้บักใจเลยพี่น้องครับ275งัวแม่มันนะพี่น้องแบบนี้เนื้อ
แยกลูกครับ
แยกลูกไปบ่
ครับ
เอาเขาอยู่กับลูกไป ขอเบอร์โทรศัพท์แหน่
081 ครับ
081
161
161
2059
2059
ครับผม
ครับ เขานำแล้วเว้ย เห็นบ่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับรถมันกำลังออกเห็นบ่ นำมาอีก3คัน แม่นบ่วะ โอ้ไปละคันหนึ่ง เอาง่วงรถง่วงรถออกกันเนาะ
ขายกับพ่อซื้อเนี่ย
เท่าไหร่กระบาทพอ หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้
3,500
13,500มันจากสูงแต่มันจากจอยตัวนี้ครับ บ้านยังฟังตัดคิด ข้างสนามเราที่นี่ โอ้ย ทายยากครับมื้อนี้ครับ